ข้างหน้าข้างหน้าไกลตัวหนึ่งแล้วก็ไกลตัวหนึ่ง
Right there.
Last player standing.
เฮ้ย 50 50
One enemy remaining.
เสก50ตรงนี้
Need more Astra stars.
กู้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 แล้วไม่เห็นพี่มันเนียนเออ
Okay, I'm still on it.
พี่มีดาวนะพี่ชื่อนักแข่งอะ
ซีซีลาชิงซีลาชิงซีลาชิง
ไอ้คือไอ้ที่เป็นนักแข่งวะ
เข้าแล้ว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 
เข้าแล้ววะลึกไหมลึกไหม
ไปไปไปให้ตายเลย
ลึกไหมเข้าลึกไหมเข้าลึกไหม
I
Spike down. C.
มาดิมาดิ
เข้าลึกไหมเข้าลึกไหม
โคตรปีอ่ะงั้นอ่ะ
มันเซตดาวอยู่มีเอฟพี
78 78 78
And the enemy was punished.
โคตรฟรี
ไอ้เหี้ยน่าจะอยู่บีเออยู่
One enemy remaining. Spike down A.
โดนดูดโดนดูดแต่มันไม่มาไปอยู่นี่ไปอยู่นี่
Thank you thank you thank you
คนเก่งเอาดิ
Last player standing.
อุ้ยอะไรอะทำอะไรอะ
Spike down A.
นี่
เยอะเยอะเกินไอ้เหี้ยกูไม่อยากเบาเสียงเกมแล้วนะกูอยากเบาเสียงแบบไอ้ลำวงบอลลำเลยนะเอา
อ้าว
เฮ้ยสแกนสแกนบีนะ
เอเหี้ย
บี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 
สไปดอกสไปดอก
อุ้ยโอ้โห
Spike down B.
เอโบ เข้าเอโบเข้า
เอโบเอโบเอโบเต็มเลย
เอโบเข้าเอโบเข้าแผ่นแล้ว
โอ้ยก็ได้เหี้ยเดียว
Spike planted. One enemy remaining.
สว่าอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่เห็น
ไม่รู้
แต่มันยิงเพื่อนอยู่เมื่อกี้
ไม่ใช่ห้องน้ำเก้าเก้าเก้า
โยโหโยฮอระวัง
ฆ่าแต่เขา
Smoke's down.
ตายคู่ได้นะเฮีย
โอเมนวับโอเมนวับ
สวย
Spike down B.
ตัวนะตัวว่างฮูก้า
เนี่ยจะมีแล้ว
เอ้า what the fuck
แทนเสร็จแล้วบอกกูไปอีก
สอง
See ya.
พี่ดื้อมีแฟนไหนไฟสอง
Down and out.
สายสอง
ไฟสอง
One enemy remaining.
เฮ้ย Let's go bro.
That's why they put
ระวังระวังใกล้ได้ดิวระวังเลสใกล้
Smoke's down.
โอ้ยใกล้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 
Spike down B.
Stim beacon here.
โซว่าซีที
Molly.
เฮ้ย
เจมพีได้เจมพีได้
Got five. That's
รอได้ไหมรอได้ไหม
Spike planted.
Enemy down. Right here.
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
tower ตัวหนึ่ง
ดิ้งดิ้งเสร็จดิ้งเสร็จดิ้งเสร็จดิ้ง
เออเลน tower เลน tower
One enemy remaining.
เลน tower เลน tower เอาไม่เอามาไว้
back site back site back site มี back site มี
เอาสวัสดเคน
หลังหลังหลังมาใกล้
One enemy remaining.
อีกตัวนึงใช่ปะ
หมดแล้ว
Last player standing.
ตัว ตัวตัวไหน
เฮ้ยแคนบอลใหม่ใครบ้ากูหรือเปล่า
ไอโอ
Clutch.
ไม่ก็ไปเช็คไง
ไอ้กำเพียรอะไรมีแล้วมึงรู้ว่ามันมี
โอเค
One enemy remaining.
อีใช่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  Yeah ลบ18ลบ18มันเล่นสติงสติงใช่ Nice one.
Spike planted.
Gone.
สวย
Concentrates over.
ไอ้โกไม่ทันละไม่เป็นไรไม่ใช่บรไม่มันดีนะ
Clutch.
Bullseye.
You will not kill my ally.
No chance.
Stealing sight.
เฮ้ย
โอ้แม่งเอ้ย
Last player standing.
Copy killed.
เดน่าแม่งไม่เล็ง
One enemy remaining.
เฮ้ย
มันเคยดูดิกันเหรอวะ
B B B
ก็มิดนะ
ข้างบนกล่องเอาข้างบนข้างบนอีกตัวหนึ่งลงไปแล้วลงไปแล้วมิดมิดมิด
Long.
โอ้ย one tap บอสอ่ะหรือสอง tap โทษทีเฮ้ยอยู่รู้วัก back site
Enemy down.
กูยิงตีนมัน
B.
โอมมึงโดนด่านเขาแล้วโอม
ครับพี่ตัวหนึงครับพี่
Player standing.
บอกแล้วบอกแล้ว
One enemy remaining.
Save save ไป save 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 ไป
คุณเสพหรือไม่
ไม่เสียครับไม่เสีย
หมายถึงเศรษฐี
เสพยา